สวัสดีค่ะ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับโครงงานนิทานคุณธรรมกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายและคุณค่าของโครงงานคอมพิวเตอร์กันนะคะ ความหมายของโครงงานคอมพิวเตอร์ โครงงานคอมพิวเตอร์เป็นกิจกรรมอิสระที่ผู้เรียนสามารถศึกษาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ตามความสนใจ และถือได้ว่าเป็นงานวิจัยในระดับนักเรียน โดยใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อื่นๆที่มีอยู่ทำการศึกษา ทดลอง แก้ไขปัญหาต่างๆ นำผลที่ได้มาประยุกต์ใช้งานได้จริง กิจกรรมที่จัดว่าเป็นโครงงานคอมพิวเตอร์ควรมีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์และคอมพิวเตอร์ สอง นักเรียนเป็นผู้ริเริ่มและเลือกเรื่องที่จะศึกษาค้นคว้าพัฒนาด้วยตนเอง สาม นักเรียนผู้วางแผน ค้นคว้า เก็บรวบรวมข้อมูล สรุปผล และการนำเสนอด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้ให้คำปรึกษา คุณค่าของโครงงานคอมพิวเตอร์ การทำโครงงานคอมพิวเตอร์ และการจัดงานแสดงโครงงานจะมีคุณค่าต่อการฝึกฝน ให้นักเรียนมีความรู้ ความชำนาญ และมีความมั่นใจในการนำระบบคอมพิวเตอร์ไปใช้ในการแก้ไขปัญหา ประดิษฐ์คิดค้น หรือค้นคว้าหาความรู้ต่างๆ ด้วยตนเอง และยังมีคุณค่าอื่นๆดังนี้ หนึ่ง สร้างความสำนึกและความรับผิดชอบในการศึกษาและพัฒนาระบบด้วยตนเอง สอง เปิดโอกาสให้นักเรียนได้พัฒนาและแสดงความสามารถตามศักยภาพของตนเอง สาม เปิดโอกาสให้นักเรียนค้นคว้าและเรียนรู้ในเรื่องที่นักเรียนสนใจได้ลึกซึ้งกว่าการเรียนในห้องตามปกติ สี่ ส่งเสริมและพัฒนากระบวนการคิด การแก้ไขปัญหา การตัดสินใจ รวมทั้งการสื่อสารระหว่างกัน ห้า กระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนวิชาสาขาคอมพิวเตอร์ และมีความสนใจที่จะประกอบอาชีพทางด้านนี้ หก ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาอย่างมีประโยชน์ในทางสร้างสรรค์ เจ็ด เป็นการบูรณาการเอาความรู้จริงจากวิชาต่างๆ ที่ได้รับมาจัดทำผสมผสานกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เป็นโครงงานเพื่อนำเสนอต่อชุมชน จุดมุ่งหมายของการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ เป็นโอกาสที่นักเรียนจะได้ประสบการณ์ตรงในการใช้ระบบคอมพิวเตอร์แก้ปัญหา ประดิษฐ์คิดค้น หรือค้นคว้าหาความรู้ต่างๆ ตลอดจนการแสดงผลงานของตนเอง เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่สนใจในชุมชน เมื่อมีการจัดกิจกรรมของโรงเรียน หรืองานอื่นๆ